จากพนักงานในโรงงานสู่ผู้หญิงที่รวยที่สุดในประเทศจีน เรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อว่าอู๋ ย่าจวิน เธอเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศจีนค่ะที่ชื่อว่า Longfor Properties สำหรับในปัจจุบันเนี่ยเธอคนนี้นะคะก็กลายมาเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีนค่ะด้วยมูลค่าทรัพย์สินสูงถึง 3.7 แสนล้านบาทค่ะแต่ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเงินทองทั้งหมดที่เธอมีในวันนี้นะคะมันเกิดขึ้นจากการที่เธอเนี่ยสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเองค่ะแล้วเรื่องราวของเธอนะคะจะน่าสนใจยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในลงทุนเกิร์ล Talk กันค่ะ ถ้าจะพูดถึงภูมิหลังของคุณอูเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเธอเริ่มต้นสายอาชีพในการทำงานด้วยการเป็นช่างเทคนิคในโรงงานของรัฐค่ะซึ่งตลอดเวลา 4 ปีที่เธอทำงานมาในโรงงานแห่งนี้เนี่ยเธอได้ค่าตอบแทนเพียงแค่ประมาณ 500 บาทต่อเดือนเท่านั้นหลังจากที่ทำอยู่จนถึงอายุ 24 เธอก็ตัดสินใจลาออกค่ะแล้วก็ไปทำอาชีพนักข่าวในสายอสังหาริมทรัพย์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยุคทองแห่งการทำกำไรของธุรกิจหนังสือพิมพ์กันเลยทีเดียวค่ะพอทำงานมาได้ 5 ปีเนาะเธอก็เริ่มที่จะมีเงินเก็บสำหรับการนำไปซื้ออพาร์ตเมนต์หลังแรกเป็นของตัวเองค่ะแต่ว่าบ้านในฝันของเธอเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดเอาไว้ค่ะเพราะว่าพอเข้าไปอยู่จริงอ่ะเธอพบปัญหาว่ามันมีทั้งลิฟต์เสียการเดินท่อก๊าซที่มันไม่ดีแล้วก็เรื่องของแสงสว่างที่มันไม่เพียงพอค่ะจุดนี้เองมันเริ่มทำให้เธอรู้สึกว่าสักวันหนึ่งถ้าเธอทำอสังหาริมทรัพย์เธอจะทำให้มันดีกว่านี้แน่นอนค่ะซึ่งพอมาในปี 1993 นะคะหรือเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วเนี่ยเธอกับสามีก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขึ้นด้วยกันซึ่งในเวลาต่อมาค่ะมันก็กลายมาเป็น Longfor Property นั่นเองค่ะถึงจะพูดว่าทำบริษัทนี้มาด้วยกันใช่ไหมคะแต่ว่าคนสำคัญที่ทำให้บริษัทนี้ประสบความสำเร็จมันก็คือคุณอู๋ ย่าจวินนั่นแหละค่ะแล้วก็เธอยังใช้ความรู้ที่สั่งสมมาจากการที่ทำอาชีพสายนักข่าวรวมไปถึง connection ที่เธอทำในตอนนั้นเนี่ยเอามาใช้ทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าสำนักงานข่าวที่เธอทำงานอยู่ในตอนนั้นนะคะมันอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานก่อสร้างของนครฉงชิ่งค่ะเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เธอพอที่จะรู้ขั้นตอนในการติดต่อกับหน่วยงานภาครัฐว่าเวลาที่จะก่อสร้างหรือทำบริษัทอสังหาเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างแต่พอพูดแบบนี้เนาะคนในยุคปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกว่าการที่เรามีความรู้พวกนี้จริงๆเราแค่ search Google เราก็เข้าไปรู้ได้แล้วเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากมายแต่สำหรับในเมื่อ 30 ปีที่แล้วคิดว่าการที่หาข้อมูลเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรทำให้หลายๆคนอาจจะติดข้อจำกัดในตรงนี้ซึ่งทำให้เธอเนี่ยมีความได้เปรียบในจุดนี้นั่นเองค่ะ หลังจากก่อตั้งบริษัทมาได้ประมาณ 4 ปีเนี่ยเธอก็สามารถเปิดตัวโครงการที่อยู่อาศัยแรกได้สำเร็จซึ่งคนเนี่ยในสมัยนั้นเขาก็ชื่นชมกันว่าโครงการของเธอมันเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สวยงามดูแล้วแบบสบายตาสิ่งอำนวยความสะดวกก็ดีค่ะโดยอพาร์ตเมนต์ของเธอเนี่ยมันก็ขายได้ในราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะโดยอยู่ที่ประมาณ 4,889 บาทต่อตารางเมตรซึ่งราคานี้นะคะมันถือว่าสูงเกือบ 2 เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของชาวจีนในสมัยนั้นเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ประสบความสำเร็จในบ้านเกิดตัวเองเนี่ยเธอก็ยังได้ขยายกิจการไปยังเมืองอื่นๆมากขึ้นค่ะจนในปี 2009 เนี่ยบริษัท Longfor ก็สามารถ IPO เข้าในตลาดหุ้นฮ่องกงได้สำเร็จค่ะและหนึ่งในนักลงทุนคนสำคัญของบริษัทนี้เนี่ยก็คือเทมาเซกแล้วก็ผิงอันนั่นเองค่ะ และนอกจากเขาจะมีโครงการที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยจริงๆบริษัทเนี้ยก็ยังมีอีกธุรกิจหนึ่งค่ะก็คือห้างสรรพสินค้าที่ประสบความสำเร็จไม่แพ้กันโดยในช่วงสถานการณ์ปกติมีคนมาใช้บริการสูงถึง300ล้านคนต่อปีค่ะเรียกได้ว่าธุรกิจของเธอเนี่ยก็กำลังไปได้สวยเลยจนในปี 2012 เนี่ยเธอขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีนค่ะสำหรับในปัจจุบันเนี่ยธุรกิจลองฟอร์ที่เธอก่อตั้งขึ้นมานะคะมีมูลค่าสูงถึง 660,000 ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้นถึง 200% จากวันแรกที่จดทะเบียนเข้าตลาดหุ้นทั้งหมดนี้นะคะมันก็คือเรื่องราวของคุณอู๋ ย่าจวินผู้หญิงที่ไม่ได้มาจากครอบครัวมหาเศรษฐีแต่สำหรับในวันนี้นะคะเธอก็สามารถสร้างธุรกิจที่มีมูลค่าหลายแสนล้านบาทได้ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เธอมีทุกวันนี้มาได้มันมาจากความรู้ที่เธอได้มาจากตอนที่เธอเป็นนักข่าวสายอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงเธอก็ยังเห็นโอกาสในการก่อตั้งธุรกิจในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะดังนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจอสังหาเราควรจะศึกษาให้ดีก่อนค่ะว่าธุรกิจอสังหาเนี่ยมันมีโมเดลธุรกิจยังไงบ้างมีความเสี่ยงอะไรสำหรับใครนะคะที่มีที่ดินอยู่แล้วหรือว่าสนใจอยากจะทำธุรกิจอสังหาบ้างเนี่ยสามารถเข้าไปลงเรียนคอร์สเรียนกับทาง RECU Academy ได้ค่ะเขาก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือคนที่สนใจอยากจะลงทุนในธุรกิจแนวราบที่ชื่อว่า RE Focus in Housing Development ค่ะซึ่งภายในคอร์สนี้ค่ะเขาก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจอสังหายังไงให้ราบรื่นหรือว่าข้อมูลเชิงลึกในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงการวางแผนการเงินแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลของคู่แข่งอีกด้วยค่ะหรือว่าถ้าใครมีที่ดินอยู่แล้วแล้วก็กำลังคิดว่าจะทำธุรกิจบ้านจัดสรรหรือว่าทำอาคารเชิงพาณิชย์ดีในคอร์สนี้นะคะเขาก็จะมีการให้ความรู้เชิงลึกเอาไว้ด้วยค่ะซึ่งความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของคอร์สนี้ก็คือเราจะไม่ได้เรียนกันแค่ในห้องเรียนเท่านั้นค่ะแต่ว่าจะมีการลงไปดูงานของพื้นที่จริงในโครงการบ้านจัดสรรต่างๆรวมไปถึงยังมีการจัดเวิร์กช็อปให้กับที่ดินของผู้อบรมจริงๆด้วยค่ะ สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจเนี่ยอยากจะวางแผนพัฒนาธุรกิจโครงการแนวราบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินของตนอย่างมั่นใจภายในเวลาเพียงแค่ 2 เดือนก็สามารถสมัครคอร์สนี้กันได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วก็แอบกระซิบว่าในปีนี้เนี่ยทางสถาบันได้มีการจับมือกับศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ค่ะซึ่งคนที่ลงเรียนคอร์สนี้นะคะเขาก็จะได้รับข้อมูลการเข้าถึงผลวิจัยดัชนีชี้วัดข้อมูลทางการตลาดอสังหาริมทรัพย์เป็นระยะเวลา 1 ปีซึ่งคอร์สนี้นะคะมีมูลค่าสูงถึง 20,000 บาทเลยทีเดียวค่ะส่วนถ้าใครนะคะอยากลองดูคอร์สอื่นๆของเขาเนี่ยทาง RECU เขาก็มีการเปิดคอร์สอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น RECU Junior รุ่นที่ 24 หรือจะเป็น RECU Senior แล้วก็ RECU Cash Flow รุ่นที่ 11 ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ